สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคำพยากรณ์ภาพรวมประจำเดือนมิถุนายน 2566 ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ซึ่งจะเป็นคำพยากรณ์นะโดยรวมนะครับกว้างๆนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าจะมีความเป็นไปอย่างไรบ้างดีไม่ดีอย่างไรประจำเดือนมิถุนายนนะครับ ซึ่งในเดือน มิถุนายนนี้นะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ยังคงมีดาวพระเกตุทับลัคนาอยู่นะเรียกว่าตลอดทั้งเดือนเลยนะครับ อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ เรียกว่า อาจจะมีความ พิเศษนะฝันแม่นๆนะอยากจะไปเข้าวัดเข้าวาทำบุญต่างๆนะครับในช่วงระยะนี้นะครับแล้วก็เป็นช่วงที่มีดาวพระเสาร์เองเนี่ยเล็ง ลัคนาของชาวราศีสิงห์อยู่อาจจะมีลักษณะของความเป็นพินทุบาทอยู่ตามหลักของโหราศาสตร์นะครับ ปินทุบาทคืออาจจะมีปัญหานะมีอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักเรื่องของครอบครัวเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะนี้ของ ชาวลัคนาราศีสิงห์เองนะครับจะมากจะน้อยยังไงก็ต้องอยู่ที่พื้นฐานดวงชะตาของแต่ละคนในการตั้งรับเรื่องราวต่างๆด้วยนะครับตรงนี้ซึ่งในเดือนมิถุนายนนี้นะดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับเรียกว่าช่วงต้นเดือนเลยนะสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภนะครับเรียกว่าอยู่ในเรือนกัมมะของลัคนา ทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เองต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานนะความรับผิดชอบต่างๆนะอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูด้วยบางคนมีการเปลี่ยนแปลง นะเรื่องของหน้าที่การงานปรับปรุงงานใหม่เปลี่ยนแปลงงานใหม่ออกจากงานโยกย้ายงานต่างๆเกิดขึ้นได้นะครับทั้งหมดตรงนี้บางคนมีการนำเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรนะครับหรือเครื่องมืออุปกรณ์สื่อสารต่างๆนะครับมาใช้ในเรื่องของกิจการงานเพิ่มเติมมากขึ้นเรียกว่ามีการปรับปรุงมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เรียกว่าดีขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เองในช่วงระยะนี้นะครับแล้วก็จะอยู่ร่วมกับดาวพระพุธด้วยนะตั้งแต่ช่วงวันที่2มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับพระพุธเองเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะคือเรื่องของโชคลาภความสำเร็จแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินด้วยทำให้เรื่องราวต่างๆของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยก็จะมีความเกี่ยวข้องกันได้มาของเรื่องของรายได้ต่างๆความสำเร็จต่างๆในเรื่องของการทำงาน หรือมีการลงทุนเพิ่มเติมมากขึ้นในช่วงระยะนี้เป็นการลงทุนนะเป็นการลงทุนเพื่อ ให้ได้มาเรื่องของความก้าวหน้าของชาวลัคนาราศีสิงห์เองนะครับซึ่งพอ หลังจากวันที่15มิถุนายนเนี่ยนะครับดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์นะจะมีการยกย้ายจากราศีพฤษภนะครับเข้าสู่ราศีมิถุนนะครับเรียกว่าเข้าสู่เรือนลาภะของลัคนา มีตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยนะก็จะเรียกว่าจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะได้มาไม่ได้ยากเย็นนักนะครับเป็นราชาโชคนะไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองย่อมจะมีความสำเร็จเข้ามาถึงชาวลัคนาราศีสิงห์ได้ไม่ยากนักนะครับยิ่งหลังจากวันที่18มิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ย ดาวพระพุธยกย้ายเข้ามาอยู่ร่วมด้วยกับดาวพระอาทิตย์ที่ ราศีมิถุนนะครับพระพุธเองเป็นเกษตรประจำเจ้าเรือนราศีมิถุนอยู่แล้วเป็นเกษตรเจ้าเรือนลาภะ ยิ่งตอกย้ำเรื่องราวของความสำเร็จนะครับพระอาทิตย์พระพุธเป็นดาวคู่วิชาการ คิดอะไรทำอะไรย่อมจะมีเหตุมีผลนะครับสนับสนุนเรื่องราวต่างๆทำให้เกิดเรื่องของความก้าวหน้าความสำเร็จต่างๆเรื่องของรายได้ต่างๆอย่างมั่นคงของชาวลัคนาราศีสิงห์เองในช่วงระยะนี้นะครับเรียกว่าเรื่องต่างๆค่อนข้างจะดีนะเกื้อหนุนดวงชะตากับชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นอย่างมากในช่วงหลังจากเรียกว่ากลางเดือนไปแล้ว นะครับซึ่งเรื่องราวทางการเงินของชาวราศีสิงห์โดยตรงเนี่ยตัวแทนเงินคือดาวพระพุธนะครับพระพุธเองวันที่1อยู่ที่ราศีเมษ เรียกว่าอยู่ในเรือนสุภะของลัคนาแต่พอวันที่2พฤษภาคมพระพุธมีการยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะครับเข้าอยู่ในเรือนกัมมะของลัคนาคือในเรือนของการงานนะครับเงินไปอยู่ในเรือนของการงานก็เรียกว่าเงินก็จะได้มาจากเรื่องของการทำงานหรือการลงทุนต่างๆของชาวลัคนาราศีสิงห์เองเพราะพระพุธเองเนี่ยเข้าไปทับดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเรือนกัมมะแล้วก็อยู่ร่วมกับดาวมฤตยูด้วย นะครับตรงนี้เนี่ยทำให้เรื่องของการได้มาของรายได้เรื่องเงินต่างๆเนี่ยก็เกิดจากเรื่องของหน้าที่การงานโดยตรงของชาวราศีสิงห์อยู่แล้วนะครับเป็นการได้มาหรือเป็นการจ่ายไปเนี่ยก็โดยการตัดสินใจของตัวเจ้าชะตาของชาว ลัคนาราศีสิงห์เองนะครับแต่พอหลังจากวันที่18มิถุนายนต้นไปเนี่ย ดาวพระพุธมีการยกย้ายนะจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนนะครับมีตำแหน่งเป็นเกษตรในเรือนลาภะบ่งบอก นะตอกย้ำเรื่องราวของการเงินให้ มีความมั่นคงมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้กับดวงชะตานะครับตรงเนี้ยมีการได้มาของรายได้อย่างชัดเจนมั่นคงแน่นอนนะครับลงทุนอะไรเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ผลตอบแทนจะกลับมาในช่วงระยะนี้หลังจากวันที่18มิถุนายนเป็นต้นไปอย่างแน่นอนของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับตรงนี้ ส่วนเรื่องราวของ การงานโดยตรงของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับตัวแทนการงานเองก็คือดาวพระศุกร์นะครับซึ่งเรียกว่าตลอดทั้งเดือนนี้เลยนะพระศุกร์ยังคงสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎนะเข้ามาอยู่ที่ราศีกรกฎตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลย นะครับเรียกว่าอยู่ในเดือนวินาศของลัคนานะครับ แล้วก็อยู่ร่วมกับดาวพระอังคารด้วยดาวคู่ที่เป็นดาวคู่มิตรซึ่งกันและกัน เป็นดาวที่เรียกว่ามาเสริมกำลังกันนะดาวการงานเข้าเรือนวินาศแต่ได้ดาวคู่มิตรและดาวการงานเองมีตำแหน่งเป็นราชาโชค นะครับทำให้เรื่องราวของงานต่างๆของชาวราศีสิงห์ในช่วงระยะนี้เนี่ยมีการปรับปรุงมีการเปลี่ยนแปลงนะทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับเป็นผู้บริหารก็ตามหรือทำงานอยู่ในหน่วยงานองค์กรที่เรียกว่ามี เรื่องราวของความเป็นองค์กรขนาดใหญ่ เรื่องราวที่ต้องมีการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไกลหรือดีลกับคนต่างถิ่นต่างแดนนะครับจะนำมาเรื่องของผลประโยชน์เรื่องราวต่างๆเนี่ย ให้กับชาวราศีสิงห์ได้อย่างแบบน่าแปลกใจน่าประหลาดใจมากในช่วงระยะนี้นะครับถือว่าให้คุณ ให้โชคให้ความสำเร็จเกิดขึ้นได้อย่างไม่ทันจะคาดคิดกับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับแต่จะต้องมีการลงทุนมีการเปลี่ยนแปลงมีการอดทนที่ต้องต่อสู้กับเรื่องราวต่างๆนะครับในช่วงระยะนี้ของชาวราศีสิงห์ถือว่าเงินดีงานเด่นนะครับมีความก้าวหน้าอย่างแน่นอนแต่ต้องอดทนต่อสู้นะครับกับเรื่องราวต่างๆนะครับตรงนี้ของชาวราศีสิงห์ส่วนเรื่องราวของสุขภาพนะ สุขภาพของชาวราศีสิงห์เองในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยด้วยความที่ดาวตัวเองเนี่ยอยู่ในเรือนกัมมะและอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูด้วยนะครับตรงนี้อาจจะต้องระมัดระวังนะในเรื่องของการทำงานอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เล็กๆน้อยๆนะในการทำงานนะครับมีปัญหาสุขภาพตรงด้านนี้สักนิดหนึ่งนะครับแต่นอกนั้นก็ค่อนข้างจะมีความปลอดภัยหายห่วงยิ่งหลังจากวันที่15มิถุนายนไปแล้วเนี่ยดาวตัวเองเนี่ยพ้นจากดาวมฤตยูมานะครับก็ไม่มีดาวดวงไหนที่จะมีปัญหาเรื่องราวสุขภาพโดยตรงเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นช่วงวันที่30มิถุนายนแล้วซึ่งมันก็ปลายเดือนแล้วนะครับพระอังคารเองเนี่ยเข้ามาทับลัคนาและเล็งดาวพระเสาร์ นะตรงนี้เป็นดาวคู่อุบัติเหตุ เลือดตดยางออกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอรับชมรับฟังครูพีในคำพยากรณ์ของเดือนถัดไปทีแล้วกันนะว่าดีไม่ดีร้ายมากน้อยอะไรขนาดไหนนะครับแต่เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่เรียกว่าเป็นจังหวะดีๆนะจังหวะทองของชาวราศีสิงห์เลยในการดำเนินชีวิตนะครับส่วนเรื่องราวของ ความรักเรื่องราวของครอบครัวของชาวลัคนาราศีสิงห์เองนะครับตัวแทนของครอบครัวก็คือดาวพระราหู ดาวพระราหูยังคงสถิตอยู่ที่ราศีเมษ นะครับเรียกว่าอยู่ในเรือนสุภาพของลัคนาตำแหน่งเป็นเทวีโชคด้วยตลอดทั้งเดือนเนี่ยจะอยู่ร่วมกับดาวพระพฤหัสตั้งแต่วันที่2มิถุนายนเป็นต้นไป นะครับ ก็เรียกว่าเรื่องราวความรักพออยู่เรือนสุภะเนี่ยมันอยู่เรือนที่ดีนะครับก็จะมีความก้าวหน้านะครับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยความรักค่อนข้างจะมีความสุขดีมีการดำเนินชีวิตที่เป็นทางที่ดีขึ้นอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นราชาโชคด้วยพฤหัสอาจจะมาจากเรือนมรณะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะก็ตามความรักจะมีการเรียกว่าค่อนข้างจะ เกื้อหนุนกันอย่างดีมีความสุขมากขึ้นนะมีเรื่องราวที่อาจจะต้องมีการ เดินทางไกลร่วมๆกันเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะนี้นะครับถือว่าเป็นความรักที่ค่อนข้างจะมีความลงตัวในระดับหนึ่งเลยแต่ด้วยความที่ดาวพระเสาร์เองเล็งลัคนาของชาวราศีสิงห์อยู่ติดปินทุบาทอยู่อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของ ปัญหาที่เกิดขึ้นได้อาจจะมีอุปสรรคกันเกิดขึ้นบ้างนะครับในช่วงระยะนี้เนี่ยเป็นช่วงที่อาจจะต้องประคับประคองเรื่องราวต่างๆไป นะครับแต่ว่า จากตำแหน่งดาวเนี่ยนะครับก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ยังคง สามารถที่จะผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้นะครับครองรักครองเรือนกันไปได้ในระดับที่เรียกว่ายังคงดีอยู่นะครับส่วนคนโสดในช่วงระยะนี้เนี่ยคนรักคู่ครองอยู่เรือนศุภะนะครับแล้วก็อยู่นกระดับพฤหัสเจ้าเรือนมรณะแล้วก็เจ้าเรือนปุตตะด้วยมีโอกาสจะได้พบคนถูกถูกใจนะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนนะครับหรือเป็นคนที่อาจจะผ่านการมีครอบครัวมาแล้วก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับถือว่าสามารถที่จะสานสัมพันธ์กันได้นะศึกษาดูใจพูดคุยกันได้ในช่วงระยะนี้แต่เสาเป็นพินุบาตเล็งลัคนาเสามาจากเจ้าเรือนอริปัญหาอุปสรรคย่อมจะมีในการ เรียกว่าศึกษาดูใจกันนะเป็นบททดสอบที่ชาวราศีสิงห์อาจจะต้องเรียกว่าต้องการเจอรักแท้ก็ต้องใช้ความพยายามใช้ความอดทนนะครับในการต่อสู้ในการประคับประคองเรื่องราวของความรักเนี่ยให้มันผ่านในช่วงระยะที่เป็นที่ มีตำแหน่งเป็นพิทุบาทหรือเรียกว่าเป็นอุปสรรคของการดำเนินชีวิตในการครองรักครองเรือนหรือเรื่องราวของความรักใหม่ๆนะครับในช่วงนี้ของชาวลัคนาราศีสิงห์เองนะครับตรงนี้เป็น คำพยากรณ์นะครับโดยรวมกว้างๆของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับครูพีก็ไม่ได้ พยากรณ์เข้าไปที่พื้นดวงชะตาดวงเดิมของในคนใดคนหนึ่งเนาะถ้าใครอยากจะรู้เรื่องราวเรื่องจริงอาจจะต้องติดต่อครูพีมาเพื่อขอคำพยากรณ์ส่วนตัวนะครับค่าพยากรณ์ก็ไม่ได้แพงมากมายนะครับลองติดต่อกันมาก่อนได้นะครับตรงนี้จองคิวกันมาได้นะครับก็ถือว่าเรื่องราวต่างๆของเดือนมิถุนายนนี้ของชาวราศีสิงห์ถือว่าก็น่าจะมีความดี มีความเด่น มีความสำเร็จเกิดขึ้นได้ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับถ้ายังไงก็รับชมรับฟังคำพยากรณ์ของครูพีแล้วก็ถ้าชอบคำพยากรณ์ของครูพีก็อย่าลืมนะกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจกับครูพีด้วยนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามารับชมรับฟังใหม่ๆอย่าลืมนะกดติดตามกันเอาไว้มารับชมรับฟังกันว่าความเป็นไปของชีวิตประจำเดือนจะดีไม่ดีอย่างไรจะต้องเตรียมตัวตั้งรับ ดีก็เตรียมตัวตั้งรับไม่ดีก็เตรียมตัวตั้งรับใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทครับจะทำให้เราผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้ในทุกๆเรื่องนะครับตรงนี้ขอบคุณนะครับที่ยังติดตามรับชมรับฟังครูพีมาถึงณตอนนี้สวัสดีครับ